ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน
สวัสดีครับ ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาสี่โมงเย็นทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับรายการคบเด็กสร้างบ้าน รายการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฝันสร้างบ้านและสร้างอนาคตให้กับเด็กดีๆที่มีความรับผิดชอบเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ เช่นเดียวกับเรื่องราวของน้องบอยครับ คุณผู้ชมครับเด็กๆทุกๆคนนั้นก็เปรียบเสมือนกับผ้าขาวนะครับที่รอให้พวกเรานั้นได้ไปแต่งเติมสีสัน เพื่อที่ทำให้พวกเขานั้นได้เติบโต และเป็นไปในสิ่งที่เราคาดคิดและคาดหวังเอาไว้นะครับ วันนี้เราจะไปติดตามชมกันดูนะครับว่าสีเขียวสีของธรรมชาตินั้นจะช่วยทำให้เด็กดีที่น่าคบของเราคนนี้ เติบโตไปเป็นคนที่ดีได้อย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับ ธรรมชาตินั้นเป็นผู้สร้างชีวิตและกำหนดให้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นฟ้า ป่าเขาต้นไม้ หรือรวมถึงมนุษย์เราเองก็เช่นกันนะครับ ที่ธรรมชาติได้มอบชีวิตจิตใจ และสติปัญญา เพื่อใช้เป็นกลไกให้กับมนุษย์เราได้แก้ไขและต่อสู้กับทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ
จะวันจะท้อทำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเต้ปิติศักดิ์และรายการคบเด็กสร้างบ้านกันเช่นเคยนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมยังคงนำคุณผู้ชมมาติดตามชมเรื่องราวของน้องบอยครับเด็กดีที่น่าคบจากอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ หากคุณผู้ชมได้ติดตามชมเรื่องราวของเขาในตอนที่ผ่านมานะครับก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าสำหรับน้องบอยแล้วนะครับก็เป็นเด็กดีอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับที่มีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและครอบครัวนะครับเป็นลูกที่ดีของทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูและเป็นพี่ที่ดีของน้องๆด้วยเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวของความดีและความมีคุณธรรมของเด็กดีที่น่าคบคนนี้ยังไม่หมดอยู่เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ครับผมจะนำคุณผู้ชมมาติดตามชมเรื่องราวของน้องบอยเด็กดีที่น่าคบคนนี้กันต่อนะครับเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นไปติดตามชมแบบเรื่องราวของน้องบอยกันต่อครับ
ไปเป็นอีกหนึ่งชีวิต
เอาล่ะคุณผู้ชมครับและเช้านี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับซึ่งผมจะนำคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวชีวิตของน้องบอยเด็กดีที่น่าคบของเราเด็กผู้ชายตัวเล็กๆอีกหนึ่งคนนะครับแต่ว่ามากไปด้วยความเพียรพยายามและความตั้งใจนะครับซึ่งอาชีพของเขาก็เกี่ยวข้องกับการทำการเกษตรเกี่ยวข้องกับต้นไม้ที่โอ้โหสีเขียวขจีสวยงามยิ่งดูยิ่งผ่อนคลายอยู่ข้างๆผมรอบๆตัวผมตรงนี้ตอนนี้นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับแต่คุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับแหมแต่ละต้นแต่ละพุ่มเนี่ยโอ้โห รูปร่างมันดูแล้วผ่อนคลายอยู่ใกล้ๆก็ยิ่งมีความสุขยิ่งสดชื่นนะครับ แล้วมันก็คุ้นหูคุ้นตากันมากๆด้วยจริงไหมครับ พุ่มนั้นก็สวยใช่ไหมครับพุ่มนี้ก็สวยครับสวยทุกพุ่มเลย เคยเห็นกันตามบ้านเรือนที่พักอาศัยก็ดีนะครับหรือว่าตามร้านค้าหรือว่าจะเป็นบนเกาะกลางถนนอ่าอันนี้เห็นบ่อยเลยทีเดียวต้นอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่มันสวยดีจริงๆเลยนะครับโอ้โหนี่นี่นี่พุ่มพุ่มนี้ครับคุณผู้ชมนี่รูปทรงนี่โอ้ยกระดิกกระดิกด้วยโอ้ยต้นไม้มีชีวิตโอ้โห ครับเฮ้ยโอ้ย
ทำอะไรพี่เต้
ตกใจหมดเลยนี่มาทำอะไรตรงนี้ลูก
ตกแต่งกิ่งไม้อยู่ครับ
ตกแต่งกิ่งแล้วครับ
ครับ
เออแล้ววันนี้แหละครับผมจะนำคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของน้องบอยกันนะครับและมาทำความรู้จักกับงานที่เขาทำอยู่เป็นประจำทุกๆวันกับต้นไม้เหล่านี้นะครับว่าชื่ออะไรและมีที่มายังไงรู้จักกันแบบลงลึกไปเลยดีไหม
ดีครับ
ไหนตัดยังไงเนี่ย
นี่ครับ
แงบแงบเหรอครับตัดก้านใหญ่นี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ตัดตรงนี้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไหนดีตัดตรงนี้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่ะงั้นตัดเองแล้วกัน <laughs> ตรงไหนก็ไม่ได้ เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้มาทำความรู้จักกันแบบจริงๆจังดีกว่านะครับว่าไม้ประดับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันมาจากไหนยังไงกันแน่นะ จริงๆแล้วมันมาจากไหนครับลูก
นี่ครับพี่เต้
นี่แหละครับอ๋อไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยนี่มาจากอะไรเนี่ยพี่จะรู้ไหมเนี่ยมันคืออะไรนี่คืออะไรครับ
รากไทรย้อยครับ
รากไทร
ย้อยออกมาจากลำต้นครับ
อ๋อต้นไทรเนี่ยมันก็จะมีรากอากาศ ย้อยลงมาจากข้างบนต้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
หมายความว่ารากยาวๆนี้นี่ก็เป็นราก ที่เราตัดมา
ครับ
ใครเป็นคนไปตัดมาครับ
พ่อครับ
ก็มาแบ่งๆให้เป็นแต่ละส่วนตามที่เราจะออกแบบใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือต้นช้อนเงินช้อนทอง
ครับ
ส่วนนี้ก็คือรากไทร
ครับ
เอามารวมกันกลายเป็นต้นไม้หนึ่งต้นได้เลย
ครับ
จากแค่ท่อนธรรมดาอย่างนี้ที่ถูกตัดมาใช่ไหมครับ
ครับ
เราเอา
ขุยมะพร้าวครับ
ขุยมะพร้าวใช่ไหมครับเอาเอามาใส่แล้วก็โปะเอาไว้
ครับ
อะไรเขียวๆนี่มันจะงอกขึ้นมายังไง
เอามีดอย่างเงี้ยครับไปจิ้มกับเนื้อครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อครับ
ก็ใบ เสียบครับ
ระหว่างเปลือก
ครับ
เสียบลงไปจึ๊ก
ครับ
โอ้ยนี่ไงเสียบได้แล้ว อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับมารดน้ำเช้าเย็นครับถ้าสองสัปดาห์ผ่านแล้วจะมียอดสีเขียวๆครับ
ครับ อ๋อเหมือนเขาแตกยอดใหม่ขึ้นมา
ครับ
ต้นไทรช้อนเงินช้อนทองเนี่ยเกิดมาจากต้นไม้สองชนิด
ครับ
ซึ่งบางครั้งถ้าหากว่ามันอยู่แยกกันน่ะเอามาขายได้ไหม
ได้ครับแต่มีมูลค่าน้อยกว่าครับ
อ๋ออย่างนี้หมายความว่ามันก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับของที่อยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมครับ
ครับ
เออแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเราได้ด้วยเนาะ แต่ใครเป็นคนสอนเนี่ยทำเป็นขนาดนี้เนี่ยรู้ทุกขั้นตอนเลยเนี่ย
พ่อเป็นคนสอนครับเพื่อจะได้มีอาชีพติดตัวครับ
ทำขายได้เลย ใจไหมครับ
ใจครับ
เอางี้ดีกว่าไหนๆก็มาบ้านเราแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่เต้ช่วยทำงานอีกหนึ่งคน
ดีครับ
เออจะได้รู้ได้ว่ากว่าจะมาเป็นไม้ประดับสวยๆอย่างต้นไทรช้อนเงินช้อนทองแบบนี้เนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะ <laughs> คิดว่าพี่เต้พอจะทำได้ไหม
ได้ครับ
เรายังทำได้เลยใช่ไหม
ครับ
นั้นแล้วถ้าความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่ตัวผมเองครับ
จงตามความฝันให้เจอ เธอคือเด็กดีที่น่าคบ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน จงตามความฝันให้เจอ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน
ร่วมสนับสนุนการสร้างฝันโดยผ้าอ้อมเด็ก MamyPoko Happy Pants พิซซ่าฮัท โตโยต้าอินโนวา
ครับพี่เต้
โอ้โหนี่เป็นห่วงนี่กลัวโดนมือเหรอ
เปล่าครับเดี๋ยวลากผมพังครับ
แล้วทิ่มลงไปเลยเหรอครับ
ครับ
ลงไปลึกไหมครับ
ก็พอให้การเสียบเข้าไปได้ครับ
ห่อให้ด้วย
แล้วครับ
เสร็จแล้วครับ โอ้ยดูสิต้นนี้ก็สวยนะครับพุ่มใหญ่แน่นมากเลยโอ้ยนั่นก็สวยนั่นก็สวยเหมือนเราอยู่กลางท้องทะเลแล้วก็เป็นเกาะแก่งเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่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 โอ้ยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อยากให้นำอยากให้เห็นมากเลย นี่โอ้โห เฮ้ยโอ้โหนี่ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะนะครับคุณผู้ชมเป็นช้อนเงินช้อนทองเหลืองจริงๆนะครับดูครับนี่สุดยอดไหม
ไม่ใช่ครับ แต่ว่า
แต่ว่าไงครับ
มันจะไม่รอดครับ
อันนี้หนูไม่ได้ตั้งใจทำเหรอเนี่ยที่เป็นสีเหลืองเนี่ย
ตั้งใจครับแต่มันไม่แข็งแรงพอครับ
นี่ทำไงเนี่ยอันนี้ก็ขายไม่ได้แล้วสิเนี่ย
ต้องตัดใหม่ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่รอดอีกก็ต้องเป็นฟืนครับ
ต้องให้ถึงที่สุด
ใช่ครับ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับต้นแต่ละต้นเนี่ยสวยงามต้นใหญ่นะครับแล้วยอดแต่ละยอดเนี่ยกว่าจะติดกว่าจะแตกออกมาเป็นพุ่มสวยงามขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดดูว่าต้องใช้ความพยายามมากมายขนาดไหนเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยมันใช้ความพยายามล้วนๆเลยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาซื้อกลับบ้านมาที่บ้านเรานี่มาที่ไหนนะ
นครชัยศรีครับ
จังหวัดอะไรนะครับ
นครปฐมครับ
อืมแล้วละแวกนี้อยู่ใกล้อะไรครับ
วัดมะเกลือครับ
เออก็จะได้เจอกับเราเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี่ถ้าพี่เต้จะซื้อกลับบ้านนี่
ได้ครับ
ได้นะ พี่เต้ขอต้นนี้หนึ่งต้น
ต้นนั้นสองนู่นสามนี่สี่นี่ต้นใหญ่ด้วยห้านะตรงนู้นอีกสี่ต้นนะเป็นเก้าต้นอุ้ยเล็งไว้แล้ว
ซื้อเยอะแบบนี้นี่ขายแพงไหมเนี่ย
ไม่แพงครับ
ต้องเป็นราคาพิเศษนะ
แพงเป็นพิเศษครับ
นั่นไงลดหน่อยนะ
ไม่ได้ครับ
เชี่ยวจริงๆนะครับแหม สมกับการเป็นพ่อค้าจริงๆเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไม่บอกสมจิตบอกให้บอกสมใจบอกว่าลดราคาพิเศษดีกว่ารับรองนะเดี๋ยวได้ราคาพิเศษแน่นอนเนอะ เอา สมบอยทิ้งลูกค้างี้ได้ยังไงมาคุยกันให้จบเรื่องก่อน เห็นเดินมาหลังไวๆแถวนี้นี่นั่นไง โอ้โหสมบอยเดี๋ยวจะไปไหนหยุดก่อนลูกค้าขอส่วนลดนิดเดียวนี่จะพายเรือหนีเลย
ใช่ครับผมจะเอาบิลและเงินไปให้ยายชั้นครับ
ฝั่งนู้นเหรอครับ
ครับนั่งรถไปมันอ้อมครับใช้เวลานานครับ
อ๋องั้นพี่เต้ขอไปคุยกับคุณยายด้วยได้ไหมได้ไหมมามามา
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ใส่จะ
สงสัยอะไรครับ
เรือจะล่มครับ
สงสัยเรือจะล่ม
ครับพี่เต้ตัวใหญ่ครับ
<laughs> โอ้ยอ่าก็ได้ก็ได้แล้วจะกลับมาตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวรีบไปรีบกลับเลยครับ
งั้นพี่เต้รอแถวนี้นะครับ
ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวกลับมาลดราคาให้ต่อนะพ่อค้า
ครับ
น้องบอยเป็นหลานของฉันเป็นเด็กดีนิสัยดีช่วยเหลือพ่อแม่เวลาฉันมีบินผักฉันก็เอาไปฝากเขาพอเวลาได้ตังค์เขาก็พายเรือมาให้ขอให้บอยเป็นเด็กดีนะโตขึ้นไปให้เจริญรุ่งเรืองให้เป็นเด็กดีเป็นพี่ชายที่ดีของน้องๆตลอดไปจ้ะ
นี่เอาบิลไปส่งเขาเก็บตังอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ปกตินี่เราทำงานแบบนี้อยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ทำงานเหมือนผู้ใหญ่เลยนะรู้ไหมเนี่ย
รู้ครับ
แล้วรายได้ส่วนใหญ่ที่ได้มานี่เอาไปใช้ในเรื่องอะไรครับ
ดูแลน้องครับค่ายาครับแล้วก็
ครับ
ค่ากับข้าวแล้วก็
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟครับ
แบบนี้มันพอไหมอะลูก
ไม่พอครับ
คือทุกวันนี้ทำงานอยู่นี่เนี่ยนึกถึงน้องก่อนเลย
ครับ
ทำไมถึงนึกอย่างนั้นล่ะครับเพราะอะไรครับ
ก็น้องช่วยตัวเองเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
อ๋อเพราะว่าน้องนี่ก็ต้องคอยดูแลอยู่ตลอด
ครับ
ส่วนใหญ่นี่ต้องดูแลพิเศษเรื่องอะไรครับ
ก็ตอนเสลดติดครับเขาก็จะกระตุกครับ
อ๋อ ครับ ที่ค่อนข้างอันตราย
ครับ
เราเองเป็นพี่เนี่ยก็ต้องคอยดูแลทุกๆอย่าง
ครับ
น่ารักมากขอยกนิ้วโป้งให้เลย
ครับ
นะทำแล้วเราเป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
สนุกครับ
อ๋อทำงานแล้วสนุก
ครับ
ขนาดพี่เต้เป็นผู้ใหญ่เนี่ยทำงานพี่ยังเหนื่อยเลยนะบางทีเนี่ยเราเหนื่อยบ้างไหม
เหนื่อยครับ
อ้าวแล้วทำไมยังทำอยู่ได้ครับ
พ่อแม่เหนื่อยกว่าเราเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับก็ต้องทำ
ครับ
ตอบแทนบุญคุณเขาบ้างครับ
วันนี้เนี่ยสตังค์ที่ทำงานมาบางทีมันอาจจะไม่พอตั้งใจไว้ไหมว่าวันข้างหน้าหรือต่อไปในอนาคตเนี่ยจะทำยังไงให้มันพอหรือว่าทำให้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก
ขยายสวนสายชั้นเงินชั้นทองให้ใหญ่ขึ้นครับ
แล้วทำไมไม่ทำเลยล่ะ
ไม่มีทุนครับต้องส่วนใหญ่เอาเงินไปเลี้ยงน้องครับ
พี่เต้เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าถ้าเรามีความพยายามแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ท้ายสุดมันก็ส่งผลดีกลับมาถึงตัวเราเอง
ครับ
เพราะว่าอย่างที่หนูทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยหนูทำเพื่อน้องหนูเองก็มีความสุข
มีครับ
ใช่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่ทำเพื่อเราคุณพ่อคุณแม่ท่านก็มีความสุขไม่ต้องหวังผลอะไรทำเพื่อความสุขที่เกิดขึ้นในทุกๆวันนี้แค่นี้พอแหละสักวันมันก็คงเดินทางไปสู่ความ
ครับ สำเร็จครับ
แน่นอนนี่แหละเหมือนกับคลองเนี่ยโอ้ยคลองยาวเลยเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับอุปสรรคนะสมมุติว่าไม่มีสะพานให้เดินใช่ไหมเราก็ต้องว่ายน้ำไปว่าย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 เหนื่อยเป็นไงก็หยุดว่ายแป๊บนึง แล้วก็ไปต่อ
ครับ
ท้ายที่สุดเราก็จะไปถึงฝั่งฝันไปถึงความต้องการอยู่นู่นแหละปลายสุดของความฝันเราเลย
จริงครับ
เออเป็นเราเราจะว่ายน้ำไหม
ไม่ไหวครับ
เอ้า
พายเรือไปมันง่ายกว่าครับ
โอ้โห นะพูดอย่างนี้แล้วลงเรือกันเลยดีกว่าไปเลยไหม
ครับ
ไปสู่ความสำเร็จพร้อมๆกันเลยดีกว่า
จะดีเลยครับ
ทำไมอะครับ
สงสัยจะล่มครับ
อ้าวเข้าตัวอีกแล้วโอ้คุณผู้ชมครับ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ทุกคนย่อมเคยผ่านความทุกข์ความท้อแท้หรือสิ่งที่ทำให้เราผิดหวังมามากมายนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ แต่อย่างน้อยธรรมชาติก็ไม่ได้โหดร้ายกับเราจนเกินไปเพราะธรรมชาติก็ได้สร้างสรรค์สิ่งที่เราเรียกว่าความอดทนเพื่อให้เราได้มีไว้ใช้รับมือกับความทุกข์ความท้อแท้ และธรรมชาติก็ได้สร้างเสริมสิ่งที่เราเรียกว่าความพยายามเพื่อให้เราได้ใช้เป็นเครื่องมือไปสู่ความสำเร็จครับ
เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
คุณผู้ชมครับทุกๆความพยายามนั้นสามารถรวมเป็นหนึ่งได้ถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจนะครับและแน่นอนครับว่าทุกๆความสำเร็จนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเรามีความพยายามครับและวันนี้นะครับรายการคบเด็กสร้างบ้านของเราก็หวังนะครับว่าเรื่องราวของน้องบอยนั้นจะช่วยทำให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังท้อแท้กลับมามีความพยายามและความตั้งใจขึ้นได้อีกครั้งครับ
เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน จงตามความฝันให้เจอ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน
ร่วมสนับสนุนการสร้างฝันโดยเชตเตอร์กริล น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมและน้องบอยนะครับก็อยู่กับอีกหนึ่งงานของครอบครัวนี้นะครับซึ่งเป็นที่มาของรายได้ในการใช้จ่ายในครัวเรือนนั่นเองนะครับงานที่ว่านี่ก็คือ
งานตัดใบพุทธไปขายครับ
เพื่อเอารายได้ตรงนั้นนะครับมาดูแลทั้งตัวเองดูแลทุกคนในครอบครัวดูแลน้องสมจิตสมใจดูแลทุกๆคนเลยนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ครับข้างๆเราเนี่ย นี่น้องสาวอีกคนของครอบครัวหรือเปล่าใครกันนะครับ นั่นแน่ว่าไงจ้าน้องสาวอ่ะใครกันเนี่ย
ยายเองครับพี่เต้
คุณยายเหรอครับ
ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมปากแดงแจ๋เลยเนี่ยนี่เป็นสาวไปเลยเนี่ยดูสิปากแดงเลยคุณยายจริงๆเหรอ
ครับ
สวัสดีก่อนครับ <laughs> สวัสดีครับนี่คุณยายมาทำอะไรครับ
ช่วยหลานตัดพุทธ
ช่วยหลานตัดพุทธ
อ่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับประทานโทษครับ
บอกกงเจ็ดสอง
บอกตรงๆเจ็ดสองอันนี้อย่าแปลเป็นอย่างอื่นนะครับ เจ็ดสิบสองละโอ้โห
จ้ะ
ยังทำงานอยู่แล้วเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปไหมครับเนี่ยยังไหวเหรอครับ
ยังยังไหว
ยังไหวอยู่
ช่วยหลาน
อายุเจ็ดสิบสองแล้วแต่ก็ยังมาช่วยกันทำงานในครอบครัวกันด้วยใช่ไหมครับคุณยาย
ใช่
ยังไหวนะคุณยายนะ
ยังไหว
ถ้าไม่ไหวนี่คุณยายเรียกผมดังๆนะ
ช่วยหลาน
ช่วยหลาน <laughs> ช่วยยายด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ช่วยหลาน
<laughs> เรามาตัดอะไรนะครับ
ใบครับ
ตัดใบแล้วเอาใบไปไหนเนี่ยครับ
เอาไปไปรับตกแต่งงานครับพี่
งานอะไรอะครับ
งานปีใหม่สงกรานต์งานบวช
จะวันจะท้อทำไมอย่ามัวสิ้นหวังหมดไฟ
จุดจรวดบั้งไฟขึ้นบ้านใหม่เข้าพรรษาลอยกระทงอาสาฬหบูชา
ยังมีแสง
จนออกพรรษางานศพได้หมดเลย
ยังส่องนำฝันเธอไกล
นี่เรามาตัดกันแบบนี้แสดงว่ามีคนมาสั่งแล้วใช่ไหม
ไปที่ อย่าท้อใจถ้า
ครับ
อันนี้เขามาสั่งไปงานอะไรครับเนี่ย
สองมือยังมี
งานบวชครับ
เมื่อแงนมองขึ้น
งานบวช
ครับพี่เต้ไม่ช่วยพอคุยอย่างนี้สงสัย
ฟ้านกยังออกหากินมาต่อชีวิตลูกน้อย
น่าจะเข้าโบสถ์ไม่ทันแล้วครับ
ก็อดบวชสิเนาะ
ครับ
บาปมากเลยเนี่ยเอองั้นอย่ามัวคุยกันดีกว่าคุณยายถ้าเหนื่อยได้เรียกดังๆนะ ช่วยยายไม่ใช่ช่วยหลานนะ <laughs> ช่วยยายด้วยแล้วตัดยังไงครับคุณยายครับ
ต่อหนึ่งฝันจะไม่มีวันสิ้นสุด
ตัดก้านมัน นี่ตัวอย่าง
จะหยุดจะวันไปใหญ่ใครๆก็เคยหลงทางโลกกว้างใหญ่นี้เธอไม่มีวันอ้างว้างเดียวดายยังมีอีก
นะ อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ได้ไหมครับคุณยาย สั้นไป ใช้ไม่ได้คุณยายอย่างนี้ได้ยัง
คนอยู่ตรงนี้
อย่างนี้ได้แล้วนะ
ที่ร่วมเป็นกำลังใจ
โอเค
ร่วมต่อความฝันของเธอให้เป็นจริง
แล้วงานก็ไม่ได้จบอย่างที่ผมพูดถึงนะครับคุณผู้ชมตอนนี้สองยายหลานนะครับก็ต้องมานั่งมัดเป็นกำๆนะครับเพื่อที่จะนำไปส่งให้กับเขาใช่ไหมลูก
ครับ
ปกติเนี่ยเขารับกันยังไงครับ
เป็นถุงครับ
ถุงหนึ่งมีกี่มัดอะครับ
ห้าสิบมัดครับ
ประมาณห้าสิบมัด
ครับ
คุณยายครับนี่เมื่อยหลังบ้างไหมครับ หรือว่าแบบหน้ามืดวิงเวียนอยากเป็นลมอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ไม่เมื่อยอ่ะ
ไม่เมื่อยเลยครับ
ไม่เมื่อย
ปกติ
ปกติ
สำหรับคุณยายเองวัยที่ควรจะเลิกทำงานแล้วก็ไม่เกี่ยงครับมาช่วยได้ทำได้
ก็
ครับ
สอนหลานมาช่วยหลาน
แล้วเราได้คุยได้สอนได้สั่งอะไรหลานบ้างครับ
ก็สอนเขาเหมือนกันมาอบรมเรื่อย
ครับ
ว่าให้ทำความดีขยันขันแข็ง
ครับ ครับ
เราเรียนเก่งๆนะ เราเรียนใหญ่เป็นโตเขามั่ง
รักเขาขนาดไหนครับ
ก็รักก็เหมือนกับลูกเลยอ่ะเขาเป็นผู้ชายด้วยเราก็ดีใจ
คอยช่วยดูแลน้องๆ
ช่วยดูแลได้
ช่วยดูแลพ่อกับแม่
เผื่อเราแก่ลงไปมันก็จะได้พึ่งพาใส่เขามั่งยายเดินไม่ไหวช่วยวิ่งไปรับหน้าแล้ว
ครับ ครับ แล้วคนอื่นๆล่ะครับคุณยาย
รักรักหมดทุกคนอ่ะ
โดยเฉพาะสมจิต
โหรักที่สุดเหมือนกัน
เพราะว่าเขาดูแลตัวเองไม่ได้เนาะคุณยายเนาะ
เขาไม่สมประกอบก็ต้องรักดูแลเขา
อืม อืมคุณยายถามนิดนึงคุณยายห่วงอะไรหลานคนนี้บ้าง
กลัวว่าวันข้างหน้าเขาเงินทองอะไรกลัวเขาก็ไม่มีใช้มันก็ลำบากค่าจ่ายเยอะ
ครับ ครับ
เรียนเรียนสูงก็ใช้เงินเยอะนะกลัวลูกหลานจะอดอยากอะไรแล้วเราก็ต้องช่วยอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ เคยวาดภาพไว้ไหมว่าอยากให้หลานชายของเราคนนี้เนี่ยเป็นยังไงต่อไปในวันข้างหน้าครับ
อยากให้เขาบวชเรียน
บวชเรียน เพื่อจะได้
ใช่
สั่งสมความดีนะครับ
ใช่
แล้วก็ส่งต่อความดีให้กับคนอื่นๆต่อไปด้วย เป็นตัวอย่างให้คนอื่นด้วยว่าอย่างนั้น
ใช่
เราอยากบวชไหม
ยากครับ
ตอบแทนพระคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายแล้วก็ครอบครัวเราทุกๆคนเลย
ครับ
คุณยายรักเราขนาดนี้ แล้วเรารักคุณยายไหม
รักครับ
รักขนาดไหนได้ให้เปรียบเทียบเนี่ยลูก
ขนาดสุดขอบโลกเลยครับ
สุดขอบโลกไปเลย
ครับ
ชื่นใจไหม
ชื่นใจ
ผมจะเป็นเด็กดีผมจะบวชครับ
เออ เออ
ผมจะดูแลยายด้วยครับ
ค่ะ
ผมรักยายครับ
มีฉัน เป็นกำลังใจให้เธอ
ชื่นใจจังเลย
ใจ
บวชตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบครับ
ตอนนี้หนูกี่ขวบลูก
เอ็ดขวบครับ
สิบเอ็ดขวบ อีกเก้าปี
ครับ
คุณผู้ชมครับ สำหรับหัวใจที่มีความรักรวมเป็นหนึ่ง จะช่วยให้เราไม่พ่ายแพ้หรืออ่อนแอให้กับหลากหลายความทุกข์ที่ผ่านเข้ามานะครับ และรายการคบเด็กสร้างบ้านของเราก็หวังครับว่าคุณผู้ชมทุกๆท่านจะได้รับแรงพลังรวมถึงกำลังใจที่เต็มเปี่ยมจากครอบครัวที่รวมหัวใจให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยความรักจากครอบครัวนี้ครับ
เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
คุณผู้ชมครับความทุกข์และความท้อแท้นั้นอาจจะทำให้เราอ่อนแอและไม่เข้มแข็งเหมือนเมื่อวันวานที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีความอดทนและหมั่นเติมเต็มกำลังใจให้กับตัวเราเองอยู่เสมอนะครับเราก็จะสามารถยืนหยัดและผ่านพ้นเรื่องราวของความทุกข์และความท้อแท้เหล่านั้นไปได้เช่นเดียวกับน้องบอยและครอบครัวของเขาครับ และเรื่องราวของเด็กดีๆคนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบเด็กดีที่น่าช่วยเหลือคนนี้ต่อได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็นทางช่องเจ็ดสีนี้ครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่พบเห็นเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบเด็กดีที่น่าช่วยเหลือก็สามารถแนะนำมันเข้ามาได้นะครับและทางรายการคบเด็กสร้างบ้านจะออกไปร่วมกันสร้างฝันให้กับเด็กดีๆเหล่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน